สวัสดีชาวฟรีไทม์ยามว่างทุกคนนะคะ ตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือหมู่บ้านคีรีวง นี่เลยชิดกับลำน้ำ
เป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศ
เนาะ ดีที่สุด ใช่ โอ้โห ตอนนี้สูดปอดได้อย่างแบบ อื้อหือ
มีลม <laughs> สูดลมได้อย่างเต็มปอดเออ
เต็มปอดเออ โอ้โห อากาศก็ดีมากจริงๆบรรยากาศก็ดี
โหดี ลมก็พัด
วิวก็ดี ลมก็ดี
อ่า
อ่า แล้วก็ผู้คนที่นี่อัธยาศัยดีมากเลยนะ
ใช่
อ่า ถามทางอะไรแกก็ตอบอยู่
แต่ไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่าเห็นเมฆครึ้มเหลือเกิน
จ้า อืม ใช่ เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะ เราจะเก็บบรรยากาศให้ดูเบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเช็คอินข้างบน
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปขึ้นไปข้างบนเนาะว่าบ้านที่หลังที่เราจองอะ ที่หลุดจองมาหาเราเนี่ย
สภาพ <laughs> หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเป็นไงเนาะ
มันจะสวยสักขนาดไหน
ใช่ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยว่ากันเนาะ
อ่า
อ่ะ ไปเลย หูยังไม่อยากไปเลย เดี๋ยวพี่เขารอ ไปจ้ะ
โหทางขึ้นทางเข้าห้องพักร่มรื่นมากเลยอะ
อืม โอ้โห ขึ้นมาว้าวมากมาก เป็นโฮมสเตย์ ก็ว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทนะ
เออ
โอ้โห สวยดูวิวหน้าห้องของเราซะก่อน เห็นลำน้ำ
ได้ยินเสียงดีกว่า
ได้ยินเสียงเห็น เห็นเบาๆนะ
อ่าเห็นแบบเป็นลางๆเนาะ
อืม
เพราะต้นไม้เยอะ
แล้วก็ ใช่ โห ต้นไม้แน่นมาก
อืม
วันนี้ไม่มีอะไรทำ ไม่มี ไม่มีอะไรแค่ขี้มูกเลยเนี่ย
ไม่มี <laughs> ขี้มูกไม่มีแค่
อืม ได้ยินเสียงน้ำไหลเนาะ
อืม
แล้วก็ต้นไม้เยอะมาก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เข้าไปดูข้างใน จ้ะ ว่าสไตล์การตกแต่งของที่นี่จะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ชื่อว่าบ้านสานฝันนะทุกคน โอ้โห
ว้าว
บ้านไม้จริงทั้งหลังเลยทุกคน นะ
กระจกล้อมรอบเลย
อื้อหือ มองไปนี่เป็น
ภูเขา
ภูเขา ใช่
อืม
แล้วตอนที่เรามาเขาก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศตลอดเลยนะ
อ่า ใช่ เพิ่งปิดเอง
อ่า เพิ่งปิด โอ
ก็คือเป็นกลิ่นไม้เลยเนาะ
้ ใช่ นี่ ที่นี่นะ เก้าอี้เยอะมาก
เออ มีมันจะนั่งอะไรบ้างเต็มไปหมด
เหมือนแบบ เออ นอนตื่นมาก็อ่านหนังสือ ไหม เล่นโทรศัพท์
นั่งฟังเพลงเออ
อืม แล้วแบบปล่อยอารมณ์ไปเรื่อยๆเนาะโอ้
ใช่ใช
ดี่จัดเลย
อืม
ห้องนี้นะทุกคน
มี
มีทุกอย่างเลย
เออ
อืม ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับบ้านสานฝันเนาะ ก็จะมีตู้เย็นให้
อ่า มีแอร์
อ่า มีแอร์พัดลม
พัดลมไดร์เป่าผม
อืม
อืม
ส่วนในห้องน้ำก็จะมีแค่น้ำอุ่น
มีเครื่องน้ำอุ่นด้วยนะฮะ
ใช่ เป็นชักโครกจ้ะข้างหน้าก็มีกาน้ำ
อืม
แล้วก็มีจุดที่เป็นชามช้อน เผื่อใครแบบซื้ออะไรเข้ามากินนะ
อ่าอ่าจากตลาดอะไรอย่างงี้
อ่า
จักรยานก็มีให้ใช้
สไตล์การตกแต่งดี อืม จ้ะ จักรยานเขาให้สองคันแล้วก็ในราคา
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย ได้อาหารเช้าด้วย
โอ้โห
อ้าว
คุ้ม
คุ้มแท้
ถ้าจองได้
อืม
<chuckles>
ถ้าจองได้นะทุกคน เขาบอกให้ทักมาในเพจ
อืม
อ่ะ แล้วก็ทำการบุ๊กเข้าไป จ้ะ อ๋อ ที่นี่นะไม่ต้องจ่ายเต็ม จ่ายครึ่งหนึ่งเป็นมัดจำ
จ่ายครึ่งราคามา
แล้วก็มาจ่ายที่หน้างานอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
อ่า
โอ้โห ถือว่าดี ถือว่าดี
ลงไปลานริมน้ำด้านล่างเลยครับ
จ้ะ ไปเลยค่ะ เย่ เราไม่อดแล้ว
อืม
มีร้านกาแฟ
ไม่ต้องชงเอง
ติดชิดริมน้ำเลย
บรรยากาศต้องดีแน่ๆตอนเช้า
ใช่ เพราะที่เนี่ยเขามีทางห้องพักแล้วก็มีร้านกาแฟ
อ่า
ก็คือถ้าลงมาพี่ก็ถามว่าจะมากินกาแฟอย่างเดียวหรือว่าจะเข้าบ้านพักตอนที่เราเช็คอินนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกัน
อ่า
เนาะกับบรรยากาศ
แล้ว แล้วที่นี่มีเต็นท์แบบกี่แบบอะครับ
ที่นี่เขาบอกจะมีเต็นท์อยู่ประมาณสองแบบ
อ่า
นะ แบบแรกจะเป็นหลังใหญ่หน่อยอยู่ชิดกับริมน้ำเลยเนาะรา
อ่า อันนี้ราคา
ราคาอยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่
อืม
ส่วนหลังเล็กเนี่ย จะมีทั้งหมดประมาณสามหลังมั้ง
อ่า
อ่า ก็เห็นแม่น้ำเหมือนกันแต่ไม่ได้ชิดมาก มันจะมีที่นั่งกั้น
อ่า อ่าอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
จ้ะ สำหรับหลังเล็กจะไม่มีอาหารเช้านะ แต่หลังใหญ่
อืม มี
มีพร้อมถูกต้องเลยโอ้โห
รวมอาหารเช้ามาแล้ว อื ม
จะบ้านพักหรือจะกางเต็นท์ก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกัน
ดีดีเหมือนกัน
เนาะ โอเค
บ้านพักก็สบายหน่อยแต่ว่ากางเต็นท์ก็ชิดริมน้ำ
อืม อ๋อ กางเต็นท์นี่คือเขาจะมีของที่ร้านนะ
อืม
อ่า แต่ว่า
ส่วนจุดกางเต็นท์มีหนึ่งจุด
จุดกางเต็นท์ที่แบบว่าแบบยกของมาเองหรืออะไรเงี้ยจะมีแค่จุดเดียว
อ่า ได้หลังเดียว
ได้แค่หลังเดียวด้วยเพราะ
ไอ้ที่เราบอกว่าเหมาเขาไม่ได้เหมานะ
อืม
<chuckles> เขามีคนเดียวนี่แหละ <chuckles>
อืม เหมือนพื้นที่ พื้นที่ไม่พอด้วย
อ่า
แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวจะ
อ่า
จะไม่พอกัน
อ่า
อ่า เขาก็เลยรองรับแค่กรุ๊ปเดียวหลังเดียว
อ่า
ว่างั้นเถอะ
อ่าใช่
อยู่ตรงริมสุดตรงนู้นเลย
แบ่งเป็นชายหญิงอืมนี่ห้องน้ำชายครับจะมีอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกวงกลมแล้วก็ห้องน้ำอีกสองห้องครับเป็นห้องอาบน้ำห้องหนึ่งแล้วก็ห้องสุขาห้องหนึ่งครับโอเคนะส่วนห้องน้ำหญิงก็มองทะลุไปได้เหมือนกันมีสองห้องครับน่าจะเป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้องสุขาหนึ่งเหมือนกันโอเค
เสร็จแล้วเดี๋ยวพาดูบรรยากาศแล้วก็เล่นน้ำนิดนึงหูน้ำใสมากมายพี่โต้ง
โอ้ย
หูมันใสมากๆเลยอ่ะ โอ้ยชื่นใจ
ไปด้วยเลย เดี๋ยวหาที่วางกล้องกัน
ชื่นใจ
โอ้โห น้ำใสชิบหาย
<laughs> ใส่มากเลยอ่ะพี่โต้ง
ใสมาก
ที่นี่เขามี ซับบอร์ดเออ
ซับบอร์ดอ่า
มี ซับบอร์ดให้ด้วยสองอัน แล้วก็มีเสื้อชูชีพไว้ให้สำสำรองไว้ให้ด้วย
อ่า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงสะพานตรงนี้ นี่หลังเราที่เป็นจุดไฮไลท์
เออ ใช่ใช่
ถ้าทุกคนมาที่บ้านคีรีวงแล้วต้องไปเช็คอินที่สะพานตรงนั้นจ้ะ
ใช่เลย
ดูดีว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
เฮ้ ไม่รู้มีกี่สะพาน
น่าจะสะพานเดียวนะ จักรยานดีมาก เกียร์ ลื่นไม่ฝืดด้วย โหยิ่งเย็นยิ่งคึกคืนทุกคน
โอ้โห
ดูดิ อันนี้คือสะพานขึงคนมาถ่ายรูปกัน ข้างล่างก็เล่นน้ำไปอ่าอืมสะพาน
สะพานแฝน
สะพานแขวนจ้า
<laughs> อ่า
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านอาหาร
โอ้ของกินเพียบ
บึ้มเลย เดี๋ยวเราจะขับไปทางทางรีสอร์ทนะ
อ่า
แล้วก็วนไปทางนู้น
วนไป
แล้วก็จะ
อ่า
ถึงสะพานปูนที่เป็นจุดไฮไลท์นะ
อ่าอ่าแล้วเดี๋ยววนกลับมา
อ่ะแล้ววนกลับมา
โอเค
นี่ทุกคน ตอนแรก คิดว่าเป็นไก่แดงอะแต่จริงๆมันคือไก่กอและ และอะไร
และ
และอะไรไม่รู้
ไก่ละไม้
ชิมก่อน เหมือนไก่ราดน้ำข้าวหมูแดงอ่ะ
อ๋อ
อืม อ๋อ ก็โอเคนะ
เดี๋ยวไปร้าน ผู้เฒ่าเออร้านผู้เฒ่าแหละ นะครับ ลอง
ถึงแล้วทุกคนครกพ่อเฒ่า ไม่ใช่ครัวนะ
อ่า
ครกพ่อเฒ่า
ครกพ่อเฒ่า
นี่เลย
เป็นร้านอาหารพื้นบ้าน
ใช่พื้นบ้านที่ทางร้านเขาแนะนำมา
อืมเป็น
จ้ะ
เป็นผักพื้นบ้านเนาะ
อืม ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นผักพื้นบ้านมาประกอบอาหาร
อ่า
อืม จริงๆเมนูมีหลายอย่างมากๆมั้งราคาก็ประมาณนึง นะ เป็นราคานักท่องเที่ยวแต่อาหารจานเดียวก็มี
อืม อืม
เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวรออาหารมาก่อนดูซิว่ารสชาติกับหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง
มื้อเย็นวันนี้ครับผมได้มาแล้วก็คือนี่เลยยำผักกูดฮะกับอันนี้ผักแมะ ผัดไข่มาชิมกันเลย ผักพื้นบ้านผักแมะ
อืม
อืม ผักมัน มันมันเนาะ
เนาะ
ก็ผักมันมีความมันมันเขียวเขียวนิดหน่อย
มันมันนะ อืม
อร่อย อันนี้ยำผักกูด
แล้วแล้วผักกูดล่ะ
อันนี้ผักกูด
แซ่บบอแซ่บบอ
อืม
แซ่บเลย
อืมอร่อย
อร่อยเลยเหรอ
แต่มะนาวเหมือนกับเป็นมะนาวไม่ใช่มะนาวสดนะมันมะนาวแบบ มะนาวสำเร็จรูปอะ
อ๋อ
แต่ก็รสชาติอร่อย
อืม
อืมอร่อย กินข้าวกันครับเพื่อนแม่ ข้าวจานเดียวพอ
อืม
นุ่มดี
อืม
นุ่มดี
สนใจไอเนี่ยเล็บ
เล็บคุด
เล็บคุดเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะ
อืม
โอ้โห
ปั่นจักรยาน
ย่อย
ขึ้นเนิน
ย่อยหมดแล้ว ตอนนี้หิวแล้ว
<laughs>
แต่เวลาที่นี่เขามีสำรองเป็น
ก็โอวัลติน
โอวัลติน ลูบท้องไปก่อน เมื่อกี้ที่เราไปเดินสตรีทฟู้ดมา
อ่า
ปั่นจักรยานไป
อืม
ที่จริงก็จะขับรถไปนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่มีที่จอด
อืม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 
อืมทางมันค่อนข้างแคบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อารมณ์เป็นถนนคนเดินนิดๆอะไรอย่างงี้
ถ้าจักรยานสะดวกดีนะ
เออ จักรยานสะดวก
อืมจริงๆสะดวกดี
จอดตรงไหนก็ได้ เพราะว่าที่
อยากกินร้านไหนก็จิ้มเลย
เออ
แล้วพอกลับมาพี่เขามาเปิดไฟให้
อ๋อ
อ่าคนดูแลแล้วก็ที่สำคัญคือจุดยากันยุงให้ด้วย
อืม ดักกันยุงไว้เออก็ว่าทำไมไม่มียุง
อ่าจุดยากันยุงให้ด้วย
แต่ว่ายุงที่นี่โหดอยู่นะ
อ่ายุงเยอะสะพานสวย
อืม สะพานสวย
จุดถ่ายรูปคือแบบแสงลงอุ้ย ถ่ายสนุกเลยอ่ะ
อืม ที่จริงมันว้าวตั้งแต่ตอนที่ขับมาแล้วนะ ทางมันสวย
ใช่
อืม ก็ดูทางเพลิน ต้องคนขับต้องดูทางนะทุกคน
อืมอืม <chuckles> อย่ามัวแต่ดูวิว
ไม่งั้นนี่เออ
เสร็จเลย
เออ เพราะทางมันไม่ได้แบบกว้างมากมายนะ เป็นทางแบบ
อืมอืมอืม
ชาวบ้านแต่ลาดคอนกรีตดีอืม
ใช่ใช่
เพราะเรามาจากหาดใหญ่ เราไปทำธุระจากหาดใหญ่มา
ใช่
มาถึงนี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้ว
ใช่ก็แวะชาร์จรถด้วย
เราจะนั่นนู่นนี่นะเออ
<chuckles> เออกว่าจะทำธุระเสร็จกว่าจะชาร์จรถ
อ่า ด้วยความที่มาไกลเนาะ
อืม อืม
จังหวัดสุราษฎร์ เอ้ย
นคร
นครศรีธรรมราชเนาะ ก็อาจจะต้องวางแผนดีๆ
อืม
จ้ะ อยากให้มีเวลามากกว่าสองวัน
อืมอืม
อืมจ้ะ จะได้เที่ยวรอบเลยทีเดียว แล้วก็ทานกาแฟอุดหนุนกาแฟของที่นี่ด้วย
อ่า
นะ จ้ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยเนาะ
ครับ เช้านี้ฝนตกนะเพื่อนๆตอนตีห้าครึ่งเลย ตอนเมฆไปแล้วตกแป๊บเดียวเองอะสองวันสิบนาที อืม โอเค เดี๋ยวแสงมาแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเพื่อน
สวัสดีตอนเช้าทุกคนเนาะโหเช้านี้
สวัสดีบนสะพาน
บนสะพาน คึกคืนเหมือนเมื่อวานเลย
<laughs>
ก็เรียกว่าคึกคืนทุกตรง
คึกคืนคึกคัก
เออรถวิ่งขวักไขว่แต่ว่าสนุกดีนะ
อ่า
เออทุกคนแบบถ่ายรูปอย่างเมามัน
ถ่ายไปหลบรถไป
เออเออ แล้วก็ตอนนี้เออเหลือไปเห็นข้างล่างเนาะมีปลาเต็มเลย
<laughs> อ่า ใช่
ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
เออ ก็เหมือนเขาให้อาหารปลาได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็ มีลานข้างๆเดี๋ยวลงไปดูกันว่าข้างล่างมันมีอะไรบ้าง
อ่า แล้วก็ถ่ายมุมจากมุมด้านล่างดูบ้าง
ใช่เพราะมุมสูงมีเยอะแล้ว
อ่า
สวยสวยเรามาดูข้างล่างกันบ้างดีกว่าค่ะ
อ่า
พอละเสียว สะพานมันพังนิดหน่อย แต่ไปได้นะตามร่อง อ่ะเดินอยู่ดีๆฝนตกซะงั้น
ฝนตกเฉย
โอ้โห อ้าว
<laughs>
เริ่มหยุดอีกแล้ว
ยัง
อ๋อยัง <laughs> ก็ธรรมดาเนาะภาคใต้
ฝนแปดแดดสี่
เออธรรมดาธรรมดาแต่แป๊บเดียวเพราะเมื่อเช้าตอนตีห้าครึ่งฝนตก
ตกสิบนาทีเอง
อืม
เดี๋ยว
จ้ะโหเดี๋ยวเอาเป็นว่า พักหลบฝนแป๊บนึงเดี๋ยวพาเดินไปดูตรงสะพานนะ
อ่า
สะพานคู่โหยมุมของสะพานคู่ตรงนี้นะจะเห็นเป็นน้ำเป็นตัววายเลยมันเป็นโค้งน้ำพอดี
อ่าเห็นร่องน้ำมันวายเนาะ
โอเคเดี๋ยวพักหลบฝนกันค่ะ
หมอกไหลมาตรงไหล่เขาอ่ะ
น้อยๆแต่ได้ฟิลอยู่นะ
อืม นี่จากมุมศาลาแล้วเนี่ย ที่เราหลบฝนกันนะครับ
อืม
ฝนลงปุ๊บหมอกขึ้นปั๊บเลย โอ้โห สวยมาก
อ่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงสะพานคลองบง
บงคลองบง
อ่าคลองบงจะอารมณ์เหมือน เป็นสะพานคู่ไหม
อ่า มีสองสะพานอ่ะ สะพาน ให้รถใช้กับให้ มอไซค์มั้งนะ
อืมใช่ใช่แล้วก็สะพานเนี้ยมันมองเห็นสะพานคีรีวงศ์ตรงนี้ด้วยนะ
ใช่
เฮ้ยด
มุมนี้ก็สวยอยู่นะ
ี ใช่แล้วก็ฝั่งด้านหลังของพี่โต้งก็จะเป็นพวก บ้านพักรีสอร์ท
อ่า รีสอร์ท
อ่ะอีกหนึ่งกระจุก
อ่า
take view ได้ดีเช่นกัน
ครับ
นะเออสวยคือที่เนี้ยบ้านพักโฮมสเตย์ค่อนข้างเยอะเยอะมากเลย
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้มุมไหนแต่จริงๆเราพักที่ไหนก็ได้แล้วก็เดินมาเที่ยว
เดินเที่ยว ขี่จักรยานเที่ยวเนาะ
อืมเห็นมีนักปั่นจักรยานนักวิ่ง เนาะ
<laughs>
คนมาเลเซีย
อืม
คนไทยโอ้เยอะแยะสนุกสนานคึกคืนมากมาย
สนุกมากเลย
พร้อมแล้วจ้ะสำหรับอาหารเช้า
อ่า
อาหารเช้าเนี่ยเขาจะพี่เขาถามว่าจะกินข้างบนห้อง
ใช่
หรือว่าจะกินตรงหน้าเคาน์เตอร์ตรงนู้น หรือว่าจะมากินข้างล่างก็ได้
ก็ได้ อ่า
อ่าแต่เราอยากเสพบรรยากาศด้านล่างพี่เขาก็เลยย่กมาให้
ใช
แต่ว่าที่ชอบมากก็คืออันนี้ เราก็เอ๊ะเอ้าแล้วเครื่องไปไหนเนาะ
คืออะไร เอ่อ
นี่จ้าเป็นถุงร้อนจ้า
กระเป๋าร้อน
ยังร้อนอยู่
ร้อนๆเลยฮะ
เนาะใช่ แล้วก็มีเป็น
มีไข่ลวก
มีไข่ลวกสองเนาะ
อ่า
อันนี้ปลาท่องโก
ปาท่องโก๋แล้วก็มีขนมใส่ไส้ปะ
นี่เอ๊ะใส่ไส้จ้าสองอันแล้วก็น้ำให้
อ่า ขวดหนึ่ง
จ้ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอกินเลยดีกว่า
จัดการเลย
อืม
อร่อยด้วยนะรสชาติดีข้นๆอืมอืมอืม
อืม ขิงสด หัวหัว ใช่ไหมหัวไชโป๊เนี่ยนั่นแหละอืมดี
อร่อยครับเพื่อนๆครับ
หวานพอดี
อร่อยนุ่มเหนียวหนึบ
หนึบ
หวานพอดี
อ้าวแล้วของเขาอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสรุปนะคะเพื่อนๆที่เต็นท์ริมน้ำบ้านคีรีวงที่นี่นะหัวก้อยชอบมากๆเลย
ใช่
เพราะว่าอากาศมันสดชื่นตามที่เขาบอกกันจริงๆนะ
อากาศดีที่สุดในประเทศ
ดีจริง
ก็ไม่รู้เขาไม่เคยไปทั่วประเทศหรอกแต่ที่นี่ดี
ๆเออ
อืม
ใช่แล้วก็สำหรับที่พักของเรานี้เนาะมีทั้งกางเต็นท์ได้แล้วก็พักเป็นหลังๆได้
ใช่
ซึ่งก็ตอบโจทย์นะกับคนสายแคมป์อย่างเรา
อ่า ใช่ใช่
ใช่เลยแล้วก็โหติดริมน้ำสุด
น้ำใสจัด
ๆใช่เล่นได้ตลอดทั้งวันถ้าไม่กลัวแดด
อ่า
<laughs> เนาะโอเคแล้วก็มีอุปกรณ์ทางน้ำไว้ให้เราเล่นด้วย
มี ซัพบอร์ด
ไม่เบื่อ ซัพบอร์ดนะอ่า
ใช่ ผมไม่เบื่อหรอกเล่นน้ำอย่างนี้ได้ทั้งวัน
ใช่แล้วก็มีคาเฟ่ข้างบนโอ้ยจะไปไหน
มีคาเฟ่สั่งอาหารได้
อืม
อืม
เหมาะกับการแบบมา chill out มากกว่าสองวันแน่นอนแนะนำแต่แต่ทีเนี้ยเรามีเวลาน้อยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่า
อ่าเดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไป
หาดสามพระยา
หาดสามพระยานะยังไงฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปด้วยจ้ะ
ไกลหน่อย ไกลจากนี้หน่อย
เดี๋ยววันนี้ต้องรีบออกเนาะจากนครศรีไปประจวบค่อนข้างที่จะนานนิดนึง
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวเราต้องแวะชาร์จอีกหลายที่เลยทีเดียว
อย่างน้อยสองที่อ่ะ <chuckles>
จ้ะ อืม